สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บของแล้ว เมื่อกี้สิได้ไปซื้อที่นอนบ่
ไปเยอะ
ของแม่แม่ว่าของแม่ใหญ่ก็มีได้ล่ะเป็นทุนน้ำทับ
จักโมง
บ่แม่น เก้าโมงกว่าแล้วบ่โอ้บ่แม่นสิสิบโมงแล้วหรือเปล่า สิบโมงครึ่งเหรอ <laughs> ผูกแขนผูกแขนก่อนเดินทาง เมื่อวานนี่ก็ไปตัดมาแหละเด้อพี่น้องผม แต่ว่าเพิ่นเอาแต่ข้างล่างออกก่อนเพิ่นสิได้ไปเซ็ตผมเซ็ตหยังอีก
แก มา
ไปให้ปู่กับย่าผูกแขนให้ก่อนมัน
แขนกับแม่ก็บ่เอาอิหยังใส่ดอก สู่กลางสู่งาน
ย่ากับปู่ก็สิไปงานเลี้ยงคือเก่าบัดนี้
เอาไปข้างซ้ายข้างขวาให้กดหนึ่งข้างซ้าย ยังก็หันเขาว่า ซ้ายให้ไอ้ยังก็เขาเอิ้นข้างข้างซ้าย
ว่าใส่ลายดีบ่
อ่ะ ให้กดหนึ่งให้กดหนึ่งให้กดหนึ่งให้ผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าได้เอ้ย สู่การสู่งานอีกบ่ลูกอิหยังก็อดเอาคิดฮอดเด้อ ก็สิให้ละ
แอบแล้วเราออกไปให้
ของใส่แล้วก็คิดฮอด
อย่าว่าอย่าว่าแต่ว่ากไฮไลท์เบิ่งตาจังสียังยืนน้ำตาหง แบบว่ามันได้มันได้มาจังซี่มาอยู่จังซี่เนาะมันก็ชินไปนำจังซี่มาต้องห่างกันอีกบัดนี้
สู่อีกปีนึง
อืม
ไปไปปลอดภัย
ไม่ได้ให้เลยเนาะ
ย่าก็ให้คิดฮอด
ว่ามีของพอหรอกเดี๋ยวผูก
ผูกกับแม่ก็พอแล้วล่ะ คุณตาคุณเจ้ารักผมรักผม
ดีไม่แห้งเก่าเลย
จะให้น้ำเขาไอ้แม่คนที่ให้
เออเอาอยู่เสียน้ำตา
เอฟ ซี เพิ่นก็สิให้นำ
คำอยู่กะ
ใจสู้
ก็คือเฮือน คำไปก็
สู้คือเก่าตั่ว
ก็ขึ้นฮอด เอาสู้ต่อลูก สู้ต่อ
เอาแป๊บเดียวก็สู้ต่อ
อืมอดเอาอิหยังก็ได้อดเอา อดให้เงินแล้วให้มีเงินเก็บ เดี๋ยวบักหลาก็สำบายดอก
ไปเนาะ
คุณพระคุณเจ้ารักสมรักษาด้วยลูกเด้อแคล้วคลาดปลอดภัย คุณขอคุณเอาแค่ก็ค่อยไปค่อยมา อิหยังก็อดเอา เพิ่นสิเว้าไปสิว่าอะไรบักหลาก็อดเอาบักหลาก็สู้งาน
แค่จะเป็นคนแพ้น้ำตาแค่แค่เป็นคนแพ้น้ำตาย่าเด้พี่น้อง
พูดแบบใดกัน มาให้เสียหลายเด้อแม่
ใครใครเห็นน้ำตาย่าไหลนี่น้ำตาแค่แตกโลด แค่เป็นคนแพ้น้ำตาย่า
อยู่เรือนก็อยู่อยู่แต่ว่าลูกสิไปขึ้นฮอดพี่น้องเอ้ย ก็สิเบิ่งในคลิป
สู้งานสู้หยังคือเก่าตั่ว
เบิ่งในคลิปบักหลาเอาหั้นล่ะ เออแต่ส่วนปู่เป็นหยังคือบ่ผูกหลาน ผูกแต่ย่าก็พอแล้วล่ะ ปู่ก็อวยพรให้หลานบ่ผูกก็ได้โปะจับหัวหลานก็อวยพรให้หลานเอา
ไป คุณพระคุณเจ้าลูกรักษา ผู้ตักผู้ข่าวผู้ใด
อืม
มึงแย่งลูกหลาน
น้ำหักน้ำทรงน้ำอยู่น้ำอันนี้
ให้มันร่ำรวยนะนำสู้เข้าไป
อืม เรื่องปังๆแล้วแม่ธรณีใส่หัวจักหน่อยแน่ลูกสาดจั่งใดค่อยไป อืม
ความฮักความแพงความทอนล่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ
ไปไปไป โชคดีโชคดี
จั่งสิมาใหม่
อืม มาแสดงบัดเปิดวงมาแสดงไกลบ้านเราก็จั่งมาแวะมานอน
งานเดะบัดนี้ บัดทีนี้ถ้าบ่สำเร็จสิบ่กลับคืนมาเดะ สำเร็จ
สำเร็จคือเก่าหั้นล่ะ
กลับ กลับคืนมาคือเก่าหั้นล่ะ
อืม
อิหยังก็ได้สำเร็จบ่สำเร็จจั่งใดเรือนเราก็ต้องวนคืนมาอยู่แล้ว ไปอยู่ไสมันสิดีส่ำใดก็บ่อยู่ก็ส่ำมันบ่ดีส่ำเรือนเราดอกลูก อบอุ่น จั่งใดก็เรือนเรา มันเป็นจั่งใดก็เรือนเรา สิน้อยสิใหญ่ก็ได้ สำบายใจ หยังเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่มีผู้ใดเว้าพ่อแม่ แต่คันไปอยู่หม้องอื่นถ้าเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นก็เว้าได้ ไปมันสวย
อดเอานะจ๊ะเนาะ
อืม
อยู่บ้านเราก็จั่งซี้ล่ะความหันมาก็ความสุขล้น
อืม
แต่ว่าทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยการ
อืมแค่นี้บักหลาก็สู้มาพอแรงแล้วล่ะ
ใช้อันนั้นล่ะเนาะพี่น้อง บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่ครอบครัวแคทเดะครอบครัวซุคนเลย มันต้องขับเคลื่อนด้วยแนวเดียว
ที่ไปซื้อมาใส่
ลืมหยังบ่คิดดีดีเด้อ
พัดลม เอาบ่ ไปเอาแม่มาเท่า
พัดลมอยู่พี่พัดลมเขียวเพิ่นน่ะ
อืมแต่พัดลมมันสิได้ซื้อใหม่
พัดลมน้อยคือพัดลมใหญ่
พัดลมนั่นแหละ
พัดลมสั่นๆน่ะนะ ในห้อง
ผ้าห่มเด้ ร้านเอาเหรียญผ้าห่ม
ก็บ่เห็นเอา แม่นแปลผ้าห่มบ่เนี่ย ฮ้อนฮ้อน
นะ
ฮ้อน แดดบ่ได้มีเลยพี่น้องแต่ว่ามันเอา ข้างหลังก็ได้นะ
โอ้เต็มเลย
เลี้ยง เอาป่ะซื้ออันนี้ให้ ถือทางนี้เลย
จะมาใหม่
มืออย่าบังมือนี่อย่าบังกล้องเออ
คือแต่แนวทางนี่ล่ะพ่อก็ได้
ข้างเอามาเอาใส่
โอ้ต่อไปจนกว่าจะสำเร็จเงินสิแล้ว ฝันสิ่งสุดท้ายแล้วเงินแล้วก็เหลือ รถ มีรถมีเงินเก็บบักหลาก็สำบายเลยล่ะลูก ไฟเอาไปอันเดียวนะบ่
มันยังไม่ได้เปิดวง ไปใส่ในห้องซื่อๆ ก็เลยไปกับไอ้แขก
ผู้เดียว
ไปมาคำตี
จะคำกับ หาโมงนะมั้งประมาณหาโมง
แม่ว่าบ่ให้แม่ไปเป็นหมู่ดอกว่าซั่นละแค่ว่าไปผู้เดียวก็ได้
คือบ่อีผู้ไปนำ
โอ้ยยันอยากเรื่องมีอีหน่อยนั่นไปผู้เดียวได้อยู่บ่เคยไปอยู่บ่เคยไป
ดอกว่า ค่อยไปค่อยมา
เวลาไปเที่ยวเที่ยว
เดี๋ยวจะเอาพ่อมาหน้าไปเป็นหมู่
เออให้อายเฮ็ดงานแล้ว
มีคนสั่ง
อายไปกับบ่งานกับบ่เดินแล้วเนาะ
นี่ไงฟังนะ
<laughs> ไงพูดบ่
ผู้มันยากนำเด็กน้อยยากนำน้อง
เอาสำหรับพี่น้องจะสคริปต์นี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า